สวัสดีครับ นี่ เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรนกเขา ปลูกหน่อไม้จงไว้สามลำก็พอนะครับ เด้อ หน่อไม้มันจะออกดีจังซี่ล่ะ ก็ได้กิน อันนี้คือเกษตรนกเขาว่ามันเกษตรอินทรีย์ นี่คือเกษตรนกเขา ครับ เกษตรนกเขาแบ่งปันไปกิน แบ่งพี่น้องไปกินหน่อไม้สามลำ เกิด มานึ่งมาเนือด เต็มดินอยู่ นี่คือเกษตรนกเขา
เอาไว้สามลำทำนี่พ่อบ่
ครับครับ
จักสิเกิดดี
เกิดนอดี
ไว้หลายลำบ่เกิดดีจังซี่บ่
บ่แม่นเกษตร อินทรีย์อันนี้คือเกษตรนกเขานะครับ เด้อ
<laughs>